สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์ครับ วันนี้เราไปซื้อ เม็ดพันธุ์พริกจินดาแดงมาแช่น้ำนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ตอนเย็นนะไปเพาะโดยใช้มูลไส้เดือน 100% นะครับ มูลไส้เดือน เจอกันตอนเย็นนะครับ
ขอสารภาพก่อนเลยนะครับว่าไม่เคยเพาะเมล็ดพวกนี้มาก่อนนี่ครั้งแรกแล้วก็ดู YouTube มาเขาบอกว่าให้แช่น้ำ <laughs> ก็เม็ดพริกผมอยากได้แค่ต้นเดียวซื้อมา10-20 บาทเขาได้เยอะก็ไม่รู้จะทำยังไง เนาะอันนี้เขาบอกว่าเม็ดจมคือเม็ดที่ดี แต่ผมจะลองเอาเม็ดนี้แหละมาโรยใส่ มูลไส้เดือน 100% ของผม ว่ามันจะ ได้เรื่องไหมนะครับ เยอะ อาจจะไม่ได้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ ว่ามัน งอกเยอะงอกน้อยนะครับ เอาแบบจับจูดแถวบ้านผมก็เรียกจับจูด ยังไงก็อย่างนั้นเลย จริงได้เยอะนะ อันนี้มูลไส้เดือนผมก็ขูดขูดเอานะครับขูดขูดเอา บริเวณชั้นบนของที่เราเลี้ยงไว้นะครับประมาณ2 สัปดาห์เนี่ย ก็จะมีชั้นประมาณ5 เซน 5 เซนที่เป็นมูล นะครับจากหน้ากระบะนะครับ นี่ ก็จะได้หลายเม็ดเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ไป เดี๋ยวดูว่าจะงอกไหมนะครับ ก็ นะครับ โอเค แล้วแบบนี้ผมก็จะเอา มูลไส้เดือน โปะหน้าอีกนิดนึงนะครับโรยหน้านิดนึงแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็เก็บไว้ใน ใต้โต๊ะเลี้ยงไส้เดือนผมเนี่ยแหละครับ แล้วมาดูว่ามันจะงอกไหมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาติดตามทุกวันเลยนะครับดูว่าจะงอกหรือเปล่า นะเจอกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาติดตามผลงานการเพาะเมล็ดพริกนะครับของเจียไต แดงจินดานะ ว่าเราเพาะด้วยมูลไส้เดือน 100% ของเรานะครับ ก็คือจับจากไอ้กระมังนี้เลย นะโกยๆเอาข้างหน้ากระมังนี้นะครับ แล้วก็มาเพาะเลย เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ มีอันนึงโดดขึ้นมาเลยนะครับ แต่ที่เหลือก็เห็นมีรากงอก แทงลงไปแล้วนะครับ นี่ผ่านไป กำลังจะ7วันพอดีเนาะ วันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ก็อันนี้มาก็ เดี๋ยวเรามาดูต่อ อันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า6วัน7วันผ่านไปนะครับ ก็เหมือนจะงอกหลายเม็ดอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ติดตามดูได้นะครับ นี่คือพริกแดงจินดาที่เพาะด้วยมูลไส้เดือน 100% นะครับ เวลาผ่านไป 9 วัน ครับ 9 วัน จะได้ประมาณนี้ เพาะบ้านๆ <laughs>